ข่าวนี้ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด
มาแล้วใช่แน่ เอาละครับเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือระดีจาก ชลบุรีครับราชนาวีไทย
ครับ
ดูซิว่า รวมมาสามรุ่นหรือว่าดอกประดู่เจ้าแม่ประดู่เงินเจ้าแม่ประดู่ทองปีนี้เก้าถ้วยพระราชทานไปแล้วจะสามารถคว้าใบที่สิบได้หรือไม่ได้ เรือดีจากเมืองทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควายเรือดีจากจังหวัดชลบุรี เจอกับยอดเรือไม่ธรรมดาจากจังหวัดหนองคายจากเมืองมหาประตูสู่อินโดจีนถิ่นวีรกรรมปราบห่อหลวงพ่อพระไสย บังไฟพญานาคราช สะพานสองชาติไทยลาว ฝั่งโขงยาวที่สุดในสยาม วัฒนธรรมล้ำค่าเรือดีจากจังหวัดหนองคายนามว่าสิงห์ อีสาน
คู่นี้ ล่องน้ำแดงถือว่าไม่ธรรมดา
เก็บภาพได้แต่อย่ายืนบังผู้บรรยายลูกปู่แก่แล้วแต่ขอปู่ก่อน ตามสบายลูกเรื่องการศึกษาเราสนับสนุนครับ ลงพายนิ่งแล้ว
ล่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทอง
ล่องน้ำในวันสิงห์อีสาน สิงห์รายจากโพนพิสัยจุมพลหนองคาย เจอพยัคฆ์ราย ฉลามรายเมืองชนครับออก
มาแล้
เอาละเว้ยรอมานานแต่ไม่บานตะไทยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือราชนาวีไทยไล่บทไล่เบียดกับล่องน้ำน้ำมันเรือดีไม่ธรรมดาสิงห์อีสานไล่แหลงจะใสขึ้นมาสิงห์อีสานไล่แหลงจะใสขึ้นมาแต่ดูอีกทีล่องน้ำแดงผายน้ำมาก่อนผายน้ำมาก่อนนั่นคือเรือเจ้าแม่มาดูทองกองทัพเรือเอาละเว้ยหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรีฉลามลายเมืองชนฟันแล้วก็หนีหนีกระจุยกระจาย
ว
ฉลามร้ายตัวฉกาจนาว่าเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ ราชนาวีไทยแน่นอนจากชลบุรีมาไหนล่องน้ำแดงดูสิว่าสิงห์อีสานสิงห์อีสานสิงห์อีสานวันนี้นายกอาบัญญัติบูชากุลจะสามารถไล่บอลไล่บีและขยี้ต่อก่อนเรือดีนะว่าเจ้าแม่ประดู่ทองดูสิว่าระยะนี้ประดู่จะหนีเอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปสิงห์อีสานลูกอีสานลูกคนนี้เอาแล้วครับก่อนไปพานเริ่มจะเคาะเริ่มจะเคาะเริ่มจะเหวี่ยงมาใส่ดูสิว่าเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือจาก
้
ราชนาวีดูสิว่าระยะสุดท้ายหนีพ้นหรือไม่พ้
ว่าแล้วฉลามละร้ายเมืองชลบุรีเก้าถ้วยพระราชทานที่ผ่านมาดูที่ว่าสนามนี้จะต่อกรขึ้นนำแล้วเว้ยตอนนี้ขึ้นนำไหมขึ้นแล้วเจ้าแม่ประดูทองหนีเจ้าแม่ประดูทองหนีเอาสิงสารเบียดสิงสารเบียดดึงยาวๆดึงยาวๆสิงสารปล่อยวางไปพาย
น
ให้เจ้าแม่ประดูทองกองทัพเรือไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการยกธงร่องน้ำแดงครับเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองครับ
ครับคู่ที่แปดครับ